เหมือนของเด็กเลยอ่ะ
โอ้ยเสียว มันไม่ดูเหมือนในวิดีโอ
ของเด็ก เอาไปเลยเร็วๆเลย
หรอ
ไปขึ้นข้างบนป่ะบอล
บ้า
ก้าวขึ้นบนดีป่ะตอนคืนปิดไฟมันจะได้มืดเห็น
จะบ้าเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจะปิดไฟให้ดู
จะเอาเหรอ
เออ เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะปิดไฟให้ดู อ่ะวิ่งเลย จะเห็นแต่ขาเร็วๆอ่ะไปเลย วิ่งวิ่งวิ่งจะได้เห็นแต่ขาด้วย ขาเดินได้ <laughs> ขำว่ะ ดูขาวิ่งได้ยังกับรถถังอ่ะ เอาวิ่งเร็วจะได้เห็นรถถัง อ่ะเร็วๆจะดูใหม่ วิ่งเร็วหน่อยจะรถถัง
เดี๋ยววิ่งเร็วไม่ได้
<laughs> รถถังวิ่ง เอาไป อยากเล่นเป็นมั่งโกขาหัก
ไม่ดิหนู
เล่นแค่ออกกำลังกายอ่ะ
ก็ ออกตรงไหนวะเนี่ย เห็นเก่งเลย
อ่ะปิดประเทศ อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูจะลองม้วนไงเพราะทำได้ไม่มันม้วนไม่ได้อ่ะ
จะเอาม้วนเอา
แบบ
เนี่ยอยากเอาม้วนเล่นยากไหมบอล
ไม่ก็ ยากนิดนึง